เบอร์เยสิบเจ็ดนะครับเบอร์เยสิบเจ็ดสำหรับเกตหนึ่งนะครับเกตหนึ่งดรธโนบาขึ้นใจหรือว่าลงรุ่นกล้องพี่น้องนะครับเบอร์ออฟนะครับเบอร์ออฟเบอร์ออฟนะครับกว้างเบอร์ออฟด้วยนะครับเบอร์ออฟสำหรับเกตเลือกตั้งในหนึ่งเบอร์ออฟนะครับเลขออฟเลขตัวเดียวจะหมายนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับที่เป็นเสียงจากพรรคประชาธิปัตย์เพื่อการมาพูดคุยประชาสัมพันธ์วันนี้การชวนที่ค่อยการเรื่องการมาพบปะกับพี่น้องในเขตเทศบาลนครตรังนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ได้ยินเรื่องนี้นะครับก็พรรคประชาธิปัตย์วันนี้เพื่อการมาพบปะครับ ในเขตเทศบาลนครตรังนะครับพี่น้องในเขตเลือกตั้งในเขตหนึ่งเบอร์ออกนะครับอย่าลืมเขตหนึ่งเบอร์ออกเขตเลือกตั้งในหนึ่งดรธโนบาทขึ้นใจนะครับเบอร์ออกนะครับเบอร์ออกครับเบอร์ออกเขตเลือกตั้งในหนึ่งนะครับสำหรับบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับสวัสดีครับตอนนี้การชวนรีบไปนะครับมีโอกาสมาพบปะครับ
ว่ามือนี้วิทยาลัยพยาบาลนะครับ นี่ผมมองว่าเมื่อสามสิบหกปีก่อนครับพี่น้องครับ วิทยาลัยพยาบาลนี้ผมนำมาเมื่อสามสิบหกปีก่อนครับ บัดนี้ได้พลิกมันบิดออกไปสามสิบกว่ารุ่นแล้วครับได้รับชายพี่น้องทั่วประเทศอันนี้คือความภาคภูมิใจก็สวัสดีพี่น้องที่รอทุกคนนะครับพี่น้องที่หน้าโรงพยาบาลหน้าวิทยาลัยพยาบาล ตัวโรงพยาบาลตรงนี้ทั้งนะครับ นี่คือ วิทยาลัยพยาบาล แต่ในช่วงนี้ไป นำมาเมื่อสามสิบหกปีก่อนนะครับ ปัจจุบันได้เจริญก้าวหน้าเรามีตึกเรียนไปที่เราเห็นเวลานี้ตึกเรียนไปตัดท่านบอกว่าให้มาเพื่อตอบแทนคุณคุณในช่วงนี้ไปตึกนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่สวยงามกับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้พี่น้องได้สัมผัสกับว่าบ้านเมืองของเรา อาศัยความซื่อสัตย์สุจริตพี่น้องครับ ประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริต บ้านเมืองมีทั้งคนและไม่ดี ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองเป็นปกติเรียบร้อย จึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนี่คือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าบ้านเมืองมีทั้งคนดีไม่ดีพี่น้องเอ้ยทำปรือคนดีขึ้นมาปกครองบ้านเมืองตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลเทศบาลไปถึงจังหวัดนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดครับถ้าเราได้คนช่อโกงบ้านเมืองก็ทุจริตไปถึงมุดเมืองที่รุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริตนี่คือวิทยาลัยพยาบาลนะพี่น้องวิทยาลัยพยาบาลนี้ผมมองมาเมื่อสามสิบหกปีก่อนพี่น้องเออผมมองเมื่อผมผมเป็นประธานสภากลางแรงเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนผมมองวิทยาลัยพยาบาลนี้มาปัจนี้ทุกมันผิดไปแล้วสามสิบกว่ารุ่นแล้วครับด้วยความภาคภูมิใจพี่น้องในร้านทุกคนนะครับพี่น้องครับผมในช่วงที่ไฟวันนี้ก็เรียนมาเดินสวัสดีน้องสวัสดีทุกคนนะครับ ผมผมสมัครในแบบบัญชีรายชื่อเบอร์ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยเขตนี้ดรวูดดรวูดเบอร์หกเพราะฉะนั้นพี่น้องแยกบัตรลงคะแนนเป็นซองใบนะครับใบหนึ่งคือใบผู้สมัครในเขตเบอร์หก ใบที่สองคือใบผู้สมัครบัญชีรายชื่อเบอร์ยี่สิบเจ็ด นายอภิสิทธิ์ผมเดียวกับจังหวัดหนึ่งร้อยเชือผมอยู่ลำดับที่สองแต่ว่าเบอร์คือเบอร์ยี่สิบเจ็ดก็ขอขอบคุณพี่น้อง